โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition TV Show ขอส่งผลงาน Masterpiece ไปอีกหนึ่งลำ คิวนี้นะครับเป็นคิวของพี่ใหญ่ นี่เลย เรียกว่าเป็นที่สุดของการเดินทางโดยมอเตอร์ไซค์ที่สุดของสาย Touring นะครับสาย touring ทุกคนที่เรียกว่าหลงรักการขับขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ว่าจนถึงอายุเท่าไหร่นะครับใฝ่ฝันเหลือกเกิน ที่อยากจะได้ครอบครองเจ้ายานพาหนะลำนี้นะครับ อย่าไปเรียกเขาว่ามอเตอร์ไซค์เลยครับ ให้เรียกเขาว่ายานก็แล้วกันยานแม่นะครับ แน่นอนครับเป็น Honda Goldwing นะครับโฉมนี้เป็นโฉมปัจจุบันนี่ครับ รุ่นปัจจุบันปี 2024 เท่ๆ ครบๆ แบบนี้เลย ตัวนี้จัดเป็น Full Option นะครับ นี่ เรียกว่าสบายทั้งคนซ้อนและสบายทั้งคนนั่งเลยทีเดียว ดูเต็มๆลำรอบคันกันก่อน นี่ครับ เท่ๆ แบบจบๆ ครบทุกความต้องการที่สำคัญคือ คันนี้มีแอร์แบ็กด้วยนะ นี่ เรียกว่าเทพเลยทีเดียวเทพแห่ง touring ทั้งปวง นี่ครับแอร์แบ็กเบาะนี่นุ่มสบายนะครับ ใหญ่แล้วก็นั่งสบายมากๆ โดยเฉพาะคนซ้อนนะครับ เป็นกล่องหลังที่มาจาก Honda พร้อมกับชุดพิงหลัง และก็ที่วางแขนเท้าแขนให้มาแบบนี้เลยนะครับ กล่องข้างนะครับ เป็นกล่องข้างที่มาจาก Honda built-in มาให้นะครับ พร้อมกับสวิตช์ปิดเปิดอัตโนมัติจากตัวรถนั่นเอง ด้านหน้าเต็มๆครับ อ้าว แน่นอนครับ ถามว่า Goldwing เนี่ยให้มาครบหมดแล้วล่ะ แล้วทำไมจะต้องมาแต่งอีก มันเรียกว่าการมีรถมอเตอร์ไซค์หรือการมียานพาหนะที่เรารักเนี่ยนะครับ การจัดใส่ชุดแต่งมันเป็นความสุขอย่างหนึ่งสำหรับคันนี้นะครับ เรียกว่าจัดใส่ของพรีเมียมพรีเมียมแล้วก็เป็นอุปกรณ์การพร้อมอุปกรณ์ช่วยในการเสริมความแข็งแรงความป้องกันนะครับ แล้วก็การเดินทางอ้าวมีอะไรกันบ้างไล่เรียงกันเลยอ่ะพี่มอสพี่มอสอย่างแรกก่อนนะครับ crash bar นะครับ crash bar ตัวนี้เป็น crash bar ทำตรงรุ่นให้กับGoldwing นี่ฮะโดย Panther ของเรา ครับตัว Crash Bar ออกแบบให้ดูมินิมอลที่สุด แต่เสริมไปด้วยความแข็งแรงจุดยึดที่ใช้นะครับเป็นจุดยึดมาตรฐานทั้งหมดที่เมืองนอกแนะนำให้ใช้นะครับเป็นจุดยึดมาตรฐานเวลาติดตั้ง Crash Bar ของ Goldwing เลยทีเดียวนะครับ ตัว body ของ Crash Bar ทำจากเหล็กหนาอย่างดีนะครับรอยช่วงรอยเชื่อมเราปราณีตแล้วก็พยายามทำให้เนียบที่สุดนะครับอบสีระบบ powder coat นะครับ powder coat ตัวนี้เราทำเป็น hard coating ให้นะครับก็เรียกว่าสีนี่แข็งแรงเลยทีเดียว นี่ฮะ จะเข้า shape นะครับป้องกันมาถึงด้านล่าง นะครับแล้วก็ด้านข้างแบบนี้นี่ เมื่อมี crash bar แล้วลูกค้าจึงเลือกสั่งติดชุดไฟ spotlight นะครับแน่นอนว่าถ้าเป็น Goldwing Class นี้มันต้องไป Denali นะครับ Denali ที่ลูกค้าเลือกใช้เป็น Denali D3 นะครับ D3 ก็จะมี 3 เม็ด ติดตั้งฟิลเตอร์แสงเหลืองให้เรียบร้อย นะครับตัว Denali เนี่ยตัวโคมเขาจะดูพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลย นี่ฮะ ติดอยู่บนวางอยู่บน crash bar ของ Panther ตั้งให้เรียบร้อย ชุดไฟชุดที่ 2 จริงๆแล้วเนี่ยตัว Goldwing เขาจะมีไฟตัดหมอกมาให้บริเวณนี้นะครับให้มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นแค่ไฟตัดหมอกนะมันไม่ใช่ไฟสปอตไลท์สำหรับการเดินทางถ้าการเดินทางจริงๆเนี่ยใช้สปอตไลท์เนี่ยจะได้เขาเรียกอะไรจะมองเห็นแล้วก็มีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลขึ้นนะครับ ชุดไฟชุดที่2นะครับเป็นชุดไฟของ Denali เช่นกันแต่เป็นรุ่นเล็กสุดนะครับเป็นตัว Denali DM นี่ฮะรุ่นเล็กสุดของ Denali เขาติดตั้งให้อยู่บริเวณใต้ชุดโคมหน้าแบบนี้ นะครับพร้อมกับชุดยึดมาตรฐานแบบนี้เลย โอเคมาดูที่สวิตช์ นะครับตัวสวิตช์แน่นอนว่าเวลาเราใช้ไฟ Denali เนี่ยไฟ Denali เนี่ยเขาจะขายเป็นแค่เฉพาะโคมนั้นเพื่อนนะเฉพาะโคมเราต้องซื้อสวิตช์แยกนะครับแล้วก็สวิตช์จะมี2แบบนะครับเป็นแบบสวิตช์แบบปกติปิดเปิดทั่วไปนะครับกับสวิตช์แบบ dial dim คือสามารถที่จะ control กล่องไฟ control ตัวไฟนะครับแล้วก็หรี่ไฟเพิ่มไฟ ได้แล้วตัว Denali Dial Dim Switch ตัวนี้นะครับเขามีฟังก์ชันพิเศษในการ ต่อเข้ากับระบบของรถนะครับทำให้สามารถที่จะเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ เรียกว่า กดแตรแล้วเนี่ยสปอตไลท์ของเราเนี่ยสามารถที่จะกระพริบได้ด้วยเป็นการแจ้งเตือนผู้ขับขี่ที่ขับขี่สวนกลับมาเราติดตั้งชุดไฟชุดสวิตช์ Denali ให้แบบเนียบเนียบเนียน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 ตาเลยนะดูเนียนเนียนตาดูเหมือนกับเป็น อุปกรณ์หนึ่งอุปกรณ์มากับโรงงานของ Honda เลยทีเดียวบริเวณนี้ นี่ฮะ <coughs> แข็งแรงนะโอเคอ่ะเราลองดูแสงกันนิดนึงครับปึ๊บผมเปิดรถก่อนนะ ปึ๊บ เสียงของเขาจะเรียกว่าดุดัน นะครับเป็นรถเดิมๆบึ้มนี่โอ้โห ได้ยินเสียงป่ะไม่รู้นะครับอ่ะโอเคตัวสวิตช์ไฟนะครับ เราดูที่ตัวสวิตช์เนาะ กดหนึ่งครั้งครับปึ๊บ เราจะได้แสงสีน้ำเงินมานะครับแสงสีน้ำเงินหมายความว่า control ไฟชุดที่1 control ไฟชุดที่1เราสามารถดูไปข้างหน้าเนาะ เราสามารถที่จะเพิ่มแสง ได้ทั้งหมด 100% อันนี้ผมเพิ่มมาเป็น 100% แล้วนะครับแล้วก็สามารถลดแสงนะครับลดจนได้ถึง 0% นี่ฮะถ้าเราดูที่ตัวสวิตช์เราจะเห็นว่ามันมี ลำแสงที่ตัวสวิตช์เนี่ยเพิ่มขึ้นค่อยๆเพิ่มขึ้นเห็นไหมฮะ ตัวนี้จะเต็ม 100% นี่ โอเค ในสวิตช์ตัวเดียวกันผม double click นะครับอีกครั้งหนึ่งที่ตัวสวิตช์ตัวเดียวกันนะผม double click ครับปึ๊บปึ๊บ เราจะได้แสงสี เขียวหมายความว่าเราจะกำลังจะ control หรือปรับปรุงแสงของไฟชุดที่2นะครับตอนนี้เราอยู่ที่ชุดที่2นะครับผมจะหรี่แสงนิดนึง ผมหรี่แสงชุดที่2แล้วนี่ฮะ นะครับเพิ่มแสงชุดที่2ครับ โอเคผมโอเคกับแสงชุดที่2แล้วผมจะกลับมาปรับแต่งชุดแสงชุดที่1ผมก็แค่ double click อีกทีหนึ่ง ก็กลับมาที่แสงสีน้ำเงินนะฮะโอเคอ่ะดูแสงด้านหน้าครับพี่มอส ดูแสงด้านหน้านิดหนึ่งครับ อันนี้เป็นแสงแบบเต็มๆเดี๋ยวผมจะเปิด 100% ก่อนนะ 100% นะครับ ปึ๊บ โอเค ชุดที่2 100% อันนี้คือ 100% นะครับลำแสง 100% เลยนี่ฮะ แบบจ้าๆปึ๊บ ผมจะปรับลงมาให้อยู่ที่ 50% ปึ๊บ 50% ครับ โอเคนี่คือ 50% สามารถที่จะปรับ ทีนี้ผมจะลองเปิด ไฟเลี้ยว นะครับเปิดไฟเลี้ยว ฟังก์ชันการใช้งานไฟเลี้ยว ปึ๊บ นะครับเราทำการต่อชุดไฟ Denali D3 นะครับให้ทำงานร่วมกันกับไฟเลี้ยว ในขณะที่ Denali ตัวเล็กตัว DM นะครับจะปิดหยุดการทำงานให้เพื่อให้เห็นไฟเลี้ยวอย่างชัดเจนนั่นเอง นะครับในทางกลับกันเลี้ยวขวา นี่ นะฮะทำงานร่วมกันกับไฟเลี้ยวนะครับและอีกส่วนหนึ่งก็คือแตรนะครับ แต่แตรตรงนี้ดังนิดนึงนะ ว่าแตรอยู่ไหนเนี่ย แตร หาแตรไม่เจอ โอเคเจอแล้ว one two three โอเคพอก่อนแค่นี้ดึกแล้วนะครับไม่สามารถที่จะทดสอบแตรเพิ่มได้มากกว่านี้แต่เห็นแล้วว่าเวลาเรากดแตรนะครับชุดไฟสปอตไลท์ของ Denali เนี่ยทำงานด้วยเพื่อแจ้งเตือนผู้ขับขี่ที่ขับขี่สวนกลับมานั่นเอง นี่ฮะ นี่เวลาปิด เวลาปิดไฟ นะครับด้านนี้ครับพี่มอส ดูที่สวิตช์ดูที่สวิตช์ ดูที่สวิตช์ ถ้าเราต้องการที่จะปิดไฟนะครับก่อนที่เราจะปิดนะครับก็ มาที่ตัวสวิตช์นะครับกดค้างเลยครับ จนไฟเขาดับ ดวงที่1ดับไปแล้วนี่ครับกดค้างอีกทีนึงครับ ดวงที่2ดับเท่านี้เลย นะครับการทำงานของเขามีเท่านี้เลยจริงๆนะครับติดตั้ง ผ่าน ระบบแล้วก็เข้าสายเก็บสายนะครับให้อย่างดีชุดกล่อง control ของ สวิตช์ Denali เขาจะอยู่บริเวณ ใต้เบาะนั่งคนซ้อนบริเวณนี้นะครับแล้วก็เดินสายเข้าระบบให้อย่างดีเลยทีเดียวอีกหนึ่งฟังก์ชันของเรื่องไฟนะครับ ตัวนี้จะพิเศษนะครับลูกค้าสั่งติดตั้งเพิ่มเติมจะเป็นชุดตัวนี้เราเรียกว่า cargo rack นะครับ cargo rack ตัวนี้เป็น option เสริมนะครับนี่ฮะสวยดูพรีเมียมพรีเมียมงานเนียบๆเป็นอลูมิเนียมแล้วก็มีแผ่นยางตัวนี้ฮะตัดมาแบบเนียบๆเลยทีเดียวนะครับแล้วก็มีแฝงมีเสริมเป็นไฟ LED บนฝากล่องใต้ cargo rack ตัวนี้นะครับและอีกจุดหนึ่งก็คือ ด้านข้าง ทั้งสองข้างตัวนี้ก็เป็นไฟเสริมนะครับซึ่งทำงานทั้งหมด3ฟังก์ชันด้วยกันทั้งไฟหรี่ตอนนี้เป็นไฟหรี่นะครับเป็นไฟเลี้ยวและเป็นไฟเบรกนะครับเบรกรถก่อนว่าช่วย ไฟเบรกและไฟหรี่ นะครับฟังก์ชันไฟเลี้ยว เขาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟเบรกและไฟหรี่ในตัวเส้นเดียวกันของ LED เขาเลย นะครับทำงานร่วมกันกับไฟเลี้ยวของรถ นะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟรถนะครับเป็นปลั๊กตรงรุ่นสำหรับชุดไฟ ของ Goldwing เซตนี้นี่ฮะ นี่ ถัดมาครับพี่มอสมีอะไรอีกตัวนี้ถือว่าเป็น item แบบเขาเรียกอะไร item แบบหรูหราอีกหนึ่ง item ตรงนี้เป็นงานที่ดูพรีเมียมดูเนี้ยบเลยทีเดียวนะครับชิ้นนี้ทั้งชิ้นเนี่ยพร้อมกับตัวนี้นะครับจะเป็นเรียกว่าเป็น พักเท้าหน้าเอาไว้เวลาเราขี่ทางไกลแล้วเราต้องการที่จะพักเท้าขออนุญาตนะครับ ชึบ สามารถที่จะเคลียร์ออกมาอย่างนี้นะครับ <laughs> ขาสั้น <laughs> ถ้าคนขายาวโอเคนะผมขาสั้น นี่ ขาสั้นก็ไม่ต้องไปพยายามก็ได้ <laughs> อันนี้ขาสั้นมันก็จะดูแปลกๆหน่อยแต่ถ้าเป็นผู้ขี่ที่ขายาวโดยเฉพาะเป็นฝรั่งต่างชาติตัวสูงจะรู้สึกเลยว่าตัวนี้มันจำเป็นมากๆเอาไว้พักขา นี่นะครับแล้วก็เก็บ จึ๊บ จึ๊บ งานพรีเมียมพรีเมียมเลยอีกหนึ่งรายการพี่มอสด้านนี้ อีกหนึ่งรายการตีนเป็ดนะครับก็เป็นของตรงรุ่นของโกวิงเขาติดตั้งให้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยโอเคครบไหมครับพี่มอส
อ
ครบนะ
ยู่ข้างในหมดเลยพี่
ทั้งหมดอยู่ข้างในนะครับก็จะเป็นในส่วนของชุดอุปกรณ์เดินระบบไฟต่างๆใช่ไหมฮะโอเค
ก็มี
สนนราคานะครับเซตนี้ทั้งหมดกับทุกชิ้นทุกรายการที่พูดไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเดี๋ยวผมจะใส่ราคาเป็น list รายการไว้ให้ใต้โพสต์ใต้คลิปนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของ ทำเป็นราคารวมเป็นเซตให้ด้วยนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราครับขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมเดี๋ยวมีอะไรเราอัปเดตกันอีกทีวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ